สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ ห้าร้อยสิบสอง คลิปนี้พบกับมวยไทยโชว์แข้งโชว์ถีบโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ปะทะกับทากาชิ โอชิโร่ นักชกแชมป์คาราเต้สายดำชาวญี่ปุ่น เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือ สองพัน วาย ทู เค ปีนั้นเอง ในศึก Kakidamashi presents KASSHIN ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น กติกาคิกบ็อกซิ่งกำหนด ห้า ยก ยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง ห้ามหัวโขก ห้ามแทงกระจับ จัดโดยสมาคมคาราเต้ของญี่ปุ่น เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือสามารถใช้อาวุธมวยไทยได้ครบหมัดเท้าเข่าศอก ศิลปะใครศิลปะมันงัดมาใช้กันเต็มรูปแบบน้ำหนักก็ไม่เกี่ยง
きゅうじゅうきゅう優勝、大城武史。
プロキックは初の参戦となりますが、それでもフルコンカラテでは実力者です。大城武史です。
อืม แล้วยังไงต่อฮะ พิธีกรบนเวทีก็ประกาศไป โรเบิร์ตของเรา
ミニフライ、フェザー、ジュニアライト、さん階級制覇、現ウェルター級いちい、ロバート・ケンナラ
ムエタイ三冠王が初来日です。ロバート・ゲンノラシンです。
休憩にふんで行われます。レフリー。
ประกาศไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ รู้แต่ว่ามวยไทยอย่างเดียว <laughs> เอ้า เข้ามา เข้ามา เร็วๆพี่เลี้ยงกับฟ้าวล่อง ฟังกติกากันเด้อ โน่นนี่นั่น มีตีกันสองคนแด่เข้าใจบ่อืม แล้วก็ห้ามมาตีหำกันนะที่กับบ่ได้ ทุ่มกับบ่ได้กันยังวะ ไป เข้ามุม ไอ้นี่เข้านี่ ไอ้นี่เข้านี่ โอ้โห ดูหน้าตาละอ่อนละอ่อนเนาะ มวยคาราเต้สายดำเอ้ายกแรกแหกหมานถีบสกัดไว้ก่อน ผมบอกว่า งานนี้มีการถีบโชว์สำหรับโรเบิร์ตแก่นนรสิงห์ทำไมชื่อฝรั่งอ้าวก็ชื่อฝรั่งนี้ได้มาจากอีสานทั้งนั้นแหละ <laughs> คำว่าเบิร์ดเนี่ยก็หมายถึงว่าเงยหน้าขึ้นไปนั่นเอง แต่ให้มันดูเท่ ดูเท่ ดูอินเตอร์หน่อยก็ใช้คำว่าโรเข้าไป ลักษณะการมองที่แบบว่า เหมือนคนตาเปลือๆเออถ้าจะมองก็ไม่เต็มตาก็ต้องเบิดขึ้น ถึงจะมองเห็นให้ถนัดถนี ก็เอาคำว่าโรเบิร์ตนั่นเอง มาจากคำภาษาอีสานครับ อืมมึงเบิดเบิ้งดูว่าสั้นประมาณนั้นแหละ นั่นแหละโรเบิร์ตอ่าเจ้าตาหวานก็เหมือนแค่แม้แค่แม้เขาก็มีคำว่าตาหวานใช่ไหมตาหวาน นี่เข้าไปเข้าไป โอ้โห ลูกนี้ มนยันหลักนี่โรเบิร์ตยัน ทากาชิโอคิโร่ โอคิโร่นั่นแหละเอา เป็นยังไงสายดำเหรอ ดูการเตะของมวยไทยนะครับ เตะทั้งสะโพกนี่ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกังฟู หรือคาราเต้หรือยูโดก็แล้วแต่ในการเตะนี่มันเตะเอาจังหวะเอาความเร็ว ไม่เหมือนมวยไทย มวยไทยนี่กะเอาตายขาดครึ่งท่อนเลยอ่ะเตะทั้งสะโพก ถือว่าระดับการเตะของวิชาการต่อสู้นี่มวยไทยอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เข้าไป เป็นยังไงศอกเอกศอกเอกศอกงัดศอกถองโอ้โหศอกอะไรมั่งเนี่ยเออมีหกศอกนับได้ไหมพี่น้องขยับก็หาโรเบิร์ตธรรมดาสักที่ไหนตอนเด็กๆนี่ต่อยกับแซมสัน อีสานมาแล้ว ชนะแซมสันอีสานเรามาด้วยหรือเปล่า เออ ชนะสิครับ ตอนเด็กตอนเด็ก เออแชมป์ราชดำเนิน เขาว่าเป็นตัวชูโรงของราชดำเนินปราบมวยลุมพินีเนี่ยโอ้โห ถือว่าสุดยอดในยุคนั้นน่ะ แม้แต่นำขบวนนี่แชมป์ของ ลุมพินีตอนนั้นก็เสร็จเลยนี่เสร็จโรเบิร์ต แชมป์สามเส้นสามรุ่น ธรรมดาสักที่ไหนของเวทีมาตรฐานอย่างราชดำเนิน ขยับเข้าหาเลยแชมป์สามรุ่นสามเส้นหนึ่งร้อยห้าปอนด์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์และหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เขาละ <laughs> งานนี้ไม่ธรรมดาแล้วเหมือนกับพกแชมป์ราชดำเนินไปด้วยเลย ยังไม่พอเป็นแชมป์มวยรอบอีซูซุครั้งที่สองไปด้วยอืมพกดีกรีไปเยอะ ในการทำชื่อเสียงของเขาก็คือต่อยกับนำขบวนนี่แหละเออชนะนำขบวนสุดยอดเลยนำขบวนน้องจี้พาหุยศแต่ตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วล่ะนำขบวนทั้งนำพลด้วยพี่กับน้อง เออไม่ว่ากันเอาหมดยกโอ้ยถ้าเดิน เป็นยังไงครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นลูกถีบลูกเตะนี่น่าละอ่อนมากเลยอ่ะนี่เหรอแชมป์คาราเต้ โอ้โห เจอลูกถีบนี่เห็นไหมถีบเหมือนถีบเล่นๆน่ะ อืมจิกเข้าไปโอ้โยนเข่ามาจากขอนแก่นโน่น โอ้โหคนขอนแก่นพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมรวมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิริธรนี่สุดเท่เหรียญทองโอลิมปิกเอาละซัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห ขยับเข้าหาโดยไม่กลัวเป็นแชมป์เหรอกะว่าจะจัดงานนี้จะโชว์ศิลปะคาราเต้ให้พี่น้องชาวญี่ปุ่นได้รับชมกัน ปีนั้นนี่ล่วงเลยมาเท่าไหร่กี่ปีแล้วยี่สิบสี่ปีแล้วครับตั้งแต่ปีสองพันอ่ะ ตอนนี้ก็สองพันยี่สิบสี่ เอาก็แล้วกันในยุคนั้นตื่นตระหนกกับ วาย ทู เค ปีสองพันกันเหลือเกินเอาไม่ว่ากันเป็นยังไงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามสิเออ อัดเข้าไปเดินเข้าหาคูด้วยทำหน้าเปลือๆเหมือนฉันต่อให้เธอฉันมองตาครึ่งเดียวพอ <laughs> โอ้โหเตะ กะให้ทอกขาดครึ่งท่อนเลยอ่ะดูสิ ขยับก็หาทีบสกัดตับฟีฮาไว้ก่อนยังไม่พอทีบโชว์ไปอีกทีหนึ่ง เป็นยังไงทีบสกัดเอายันทีบยันไว้วัดระยะด้วยการขายาวๆนี่แหละเออหมัดแล้วจะสู้แข้งอ้าวระหว่างแขนกับหมัดเป็นยังไงเพราะพลังหมัด มันยังน้อยกว่าขาเพราะว่าขามีกำลังเออมีเนื้อก้อนเนื้อที่สามในหนึ่งเท่าอ่ะของแขนนะเออสิ สุดยอด การต่อสู้เป็นยังไง ท้าบอกว่าท้าเลย ตามสบายเลยพี่ไทยตามสบายงัดเท้าเข้าศอกเข้าไปจัดเข้าไปเลยเอออยากจะโชว์ศิลปะเหรอคาราเต้อืม กับมวยไทยเนี่ยจนกลายเฮ้ เลือดเลือดโอ้โหใจซอด้วยกรรมการเห็นเลือดไม่ได้ด้วย <laughs> เออเลือดกำเดาออกหัว เป็นยังไง นี่แหละคือที่มาของคิกบ็อกซิ่งระหว่าง โอ้โหเลือดออกเยอะนะเนี่ยเฮ้หน้าจืดๆปักเข้าไปนี่ สับเข้าไปยังไม่พอมีแถม นี่คาราเต้กับมวยไทยนี่ไงเพื่อที่ทำยังไงก็ได้ที่จะมาปราบมวยไทยแล้วก็มา เขาเรียกว่าใส่มันไม่ให้ตีกอดคอตีเข่าหลายครั้งก็ไม่ได้สับศอกก็ไม่ได้กลัวเลยเป็นที่มาของคิกบ็อกซิ่งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นั่นแหละอ่ะสี่บ้องหูไปบ้องหูไปบ้องหูไป เพราะต่อยยังไงเอากติกายังไงมาบังคับมวยเต้ยเสียไปแถมอีกดอกลูกติดพันครับกรรมการไม่ว่าก็ไม่เป็นไรเออโยกเข้าหาโยกเข้าหาโอ้ยนางสารหักศอกเหมือนกันเหรอเออ เป็นยังไงโอ้เข่าเอกยังไม่พอลงแล้วกรรมการ <laughs> ท่าทางสะใจอ่ะของโรเบิร์ต แม่ สุดยอดนักมวยคนนี้ไม่ธรรมดานะครับปราบมวยดังๆนี่มาเยอะโรเบิร์ตขนาดลืมตาครึ่งตาเองนะเนี่ยไอ เออไม่ใช่โรเบิร์ตเบิร์ตสายควันนะนี่โรเบิร์ตแก่นนรสิงห์เตอร์โฮ เอาอัดเข้าไป
さあここでレフェリーが手を振りました。大城は立ち上がってファイティングポーズを取っていたんですが、レフェリーが止めました。
ちょっと一方的になりましたね。
โอ้โห
まあ最後しかし大城も出血も出たところから意地を見せました。
อ่ะ เอ
そうですね。
มีน้ำใจ ส่งถึงมุมเลยอ่าได้รับรางวัลไป ตามความคาดหมาย หารู้ไหมว่านี่คือแชมป์ราชดำเนินสามรุ่นสามเส้น <laughs> ฮ่าฮ่า ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ